ประทับใจในการสอนของพี่เขามากค่ะ พี่เขาจะสามารถอธิบายให้แบบนึกภาพออก แล้วก็รู้สึกว่ามันใกล้ตัวเราได้มากกว่าเดิมค่ะ
รู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นเวลาทำข้อสอบแล้วก็ทำข้อสอบได้รวดเร็วขึ้น คือเขาจะสอนเลยว่าถ้าเจอข้อลักษณะอย่างเงี้ยให้ใช้สูตรลักษณะนี้ แล้วปรากฏว่ามันก็จะได้คำตอบตรงเลยค่ะ รวมถึงให้ฝึกทำข้อสอบ มียกตัวอย่างโจทย์ต่างๆเนี่ยทำให้เรารู้จักโจทย์มากขึ้น พอเราเจอในข้อสอบเนี่ยเราก็เอาโจทย์เหล่านั้นที่เราเคยทำเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้ครับ คือครูทุกคนเขาก็จะมีแบบว่าสูตรลัดให้ทำให้เรามั่นใจในการทำข้อสอบมากขึ้นครับ
สนุกในการเรียนครับ แล้วก็ให้เทคนิคในการจำสูตรการทำข้อสอบต่างๆครับ เก็งข้อสอบค่อนข้างตรงกับข้อสอบจริงออกเลยครับ ให้ทริคในการทำแล้วก็เน้นที่การทำข้อสอบ นอกจากนี้ยังมีการให้ไฟล์สรุปเพื่อเป็นการอ่านเพิ่มเติมด้วยครับ
ที่นี่นะคะเป็นที่ที่แบบว่าพี่ๆเขาสอนเข้าใจมากๆ สอนแล้วเห็นภาพสอนแล้วรู้สึกว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องใช้แค่ความจำแต่ว่าเราสามารถเข้าใจเนื้อหามันได้ด้วยค่ะ
คุณพี่ๆติวเตอร์ถ้าเกิดไม่มีพี่ๆเนี่ยผมก็คงไม่สอบติดขนาดนี้
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ได้ให้ความรู้ให้ความเข้าใจให้เทคนิคในการเรียนให้วิธีการในการจำนอกจากนี้ยังมีโค้ชคอยแนะนำคอยแจ้งข้อมูลข่าวสารในการศึกษาครับแนะนำน้องๆครับมาเรียนที่ Uniprep นะครับ
แนะนำสถาบันนี้ครับเป็นสถาบันที่ดีสถาบันหนึ่งเลยครับ
เชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะมาเรียนที่นี่เพราะว่าพี่ๆเขาสอนดีมากๆค่ะ